ข้อ ไม่ดี ให้ชัด ให้แก้ไข ให้ปรับปรุง ให้ปรับปรุงให้แก้ไขให้ ก็คือความเจริญของพระศาสนา นะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้น เป็นประโยชน์ ต่อทุกๆคน แต่ไม่ใช่เฉพาะคนใดคนนั้นคนนี้ สอนเพื่อที่จะให้ประพฤติปฏิบัติให้รู้ให้แก้ไข นะ และเป็นความเจริญของศาสนา อาตมาขอ น้อม นำ เอา ข้อเขียนของ พ่อท่าน ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณเหนือเกล้าเหนือเศียรของอาตมาเนาะ เหนือเกล้าเหนือหัว เหนือเศียรเนี่ยเป็นคำราชาศัพท์ไปนะ อาตมาจะอ่านค่อนข้าง เร็วนิดหน่อยเนาะ ค่อนข้างเร็วนิดนึง เพราะว่า ยาวที่ นิดหน่อย พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญไว้ ในอุโบสถสูตร อุโบสถสูตรนะพระไตรปิฎกเล่ม25ข้อ118และปหารทสูตรนะ พระไตรปิฎกเล่ม23ข้อ108ว่า เป็นความมหัศจรรย์ ไม่น่าจะมีได้ที่สาวกในธรรมวินัยนี้ แม้จะต้องเสียชีวิต ย่อมไม่ก้าวล่วงสิกขาบท สิกขาบทนี่คือศีลข้อบังคับข้อห้าม ข้อห้าม ที่จะไปทำผิด นะ เอางี้ เบื้องต้นก็ศีลวินัยเนี่ยแหละนะย่อมไม่ก้าวล่วงศีลที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติดังนี้ ผู้ไม่เสียศีลแม้จะเสียชีพนั้น เป็นเรื่องมหัศจรรย์ปานนี้จริงๆอย่าเพิ่งเข้าใจศีล ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นของตื้น ต้น นะ ตามความ คาดคะเนเฉโก นะด้นเดาเอาง่ายๆเป็นอันขาด เดี๋ยวนี้พระหลงผิดในเรื่องศีล ก็มา ยึดถือกันอยู่แค่วินัยพากันละเลยศีลจนศีลห้าก็ปฏิบัติให้ถึงธรรมกันไม่ได้ไม่ลึกซึ้ง ศีลข้อหนึ่งก็ไม่เกิดเมตตาธรรมสมบูรณ์จริง เช่นพระบางรูปก็ยังขืนเลี้ยงสัตว์นี่ก็เพราะไม่ศึกษาศีลให้เพียงพอ ไม่ปฏิบัติจุลศีลที่พระพุทธองค์ทรง ห้ามปรามไว้แล้ว นะ และก็เพราะเฉยเมยนะเฉยเมย หรือไม่ก็เป็นภิกษุ ที่หมิ่นหยามศีลเหล่านี้ พ่อท่านนะ หมิ่นหยามศีลเหล่านี้คือตื้นๆเฮ้ยของศีลตื้นๆชั้นสูงต้องสมาธิปัญญาอะไรอย่างนั้นนะ แม้ภิกษุนั้นจะเคยศึกษาจะเคยอ่านและถึงขนาดพระบรมศาสดาตรัสกำกับศีลเหล่านี้ไว้ชัดเจนทุกข้อแท้ๆว่าภิกษุทั้งหลายนี้เป็นศีลของเธอประการหนึ่งก็ไม่เข้าใจ ไม่นำพาคำสอนแล้วจะเอาไปให้ใครปฏิบัติศีลเหล่านี้ ไม่ทำความเข้าใจ แล้วก็จะปฏิบัติเขาก็เลยไม่ปฏิบัตินะภิกษุมากหลายจึงเลี้ยงหมูหมากาไก่ไปจนกระทั่งปูปลาต้องเป็นภาระหาอาหารมาเลี้ยงมัน หนักเข้าก็เลยต้องไป หาหลอดไฟฟ้ามาจุดไว้เหนือบ่อปลาเพื่อให้ แมลงมาตอมไฟฟ้าแล้ว แมลงก็ร่วงตก ตายลงไปในบ่อปลาเป็นอาหารปลาดังนี้พฤติกรรมนี้ย่อมส่อเจตนาแท้ๆและเจตนานั่นแหละเป็นกรรม กรรมเช่นนี้เป็นอกุศลกรรมชัดๆใครทำคนนั้นก็เป็นอันทำบาปนะ ทุจริตก็เป็นจริงมีจริงแล้ว และเห็นอยู่ตรงๆว่า ไม่เมตตาสรรพสัตว์ นะเจตนาฆ่าสัตว์อื่นเพื่อ ปลาของกูนะด้วยกรรมวิธีหนึ่ง นะด้วยความฉลาดเฉโกแท้ๆไม่ได้ฆ่าสัตว์นะ ฉันไม่ได้ฆ่าสัตว์ฉันไปจุด ไปเอาไฟไปไว้ แมลงมันมาเอง มันลงไปตายเอง ปลาของฉันก็กินมันเอง <laughs> เฉโกใช่ไหม เห็นอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตาคือเหตุปัจจัยที่ต่อเนื่อง นะ ที่ก่อให้ เห็นอิทัปปัจจยตาที่ก่อให้เกิด อกุศลกรรม อันเนื่องมาแต่ตัวกูของกูไหม และเห็นความเป็นเหตุเป็นผลต่อกันและกันส่อให้เห็นความไม่มีธรรมะ ไม่ยังกุศล ให้ถึงพร้อม ไม่มีเมตตาธรรม ที่แท้ นะ ความไม่มีธรรม ไม่ยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อม ไม่มีเมตตาธรรมที่แท้ ซึ่งเนื่องมาแต่การศึกษาศีลการปฏิบัติศีลไม่สมบูรณ์นั่นเอง นี่แค่ความหมายพื้นฐานเป็นความหมายหยาบหยาบตื้นๆของศีลข้อหนึ่ง คือเจตนาเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เท่านั้น นั่นเนี่ย ยังไม่ใช่ความหมายขยับขึ้นไปเป็นอธิศีลในข้อที่หนึ่ง ที่เป็นศีลตื้นๆเขาก็ยัง ปฏิบัติไม่ได้นะ นี่ชี้ไปถึงสงฆ์ทั่วไปเลยวันนี้ ขอชี้ นะ นี้สักนิดนะไม่ได้ ยังไม่ใช่ความหมายขยับขึ้นไป ขึ้นเป็นอธิศีลในข้อที่หนึ่งนี้สักนิดแต่อย่างใดเลย ก็เห็นน้ำจิตน้ำใจของพระ ผู้มีพฤติกรรมส่อเจตนานี้ได้ป่านนี้ว่าเฉโกอยู่จริง ดังนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง ในอีกหลายหลายกรรมที่ยังผิดผิดพลาดพลาดกันอยู่เป็นต้น นะ ศีลข้อสองพวกเราก็ตรวจด้วยนะ ไม่ใช่ว่านี่ตำหนิศีลพระตำหนิพระทั่วไปนะ พระเราด้วยญาติโยมของเราด้วยตรวจศีลตามไปด้วยเด้อ นะศีลข้อที่ ศีลข้อที่สอง ก็ละหลวมกันมากแม้เป็นพระแล้วยังประมาทนะ เอานั่นเอานี่กันหนักหนาอยู่ จนบางรายก็ได้ เผลอไผลไปเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้หรือเอา ของเขาโดยทุจริต มี เยอะเลยเราได้ฟังข่าวกันนะ เอาของเขาโดยทุจริตแฝงปนไม่บริสุทธิ์ เมื่อของนั้นตีราคาได้ว่าเกินกว่า5 มาสก ก็เลยเข้าข่ายปาราชิก โดยตนก็ไม่รู้ตัวรู้ตนก็มีอยู่มิใช่น้อยในบรรดาพระทุกวันนี้ผิดศีลกันได้ป่านนี้ ศีลข้อที่3นะนั้นขนาดเป็นพระก็ประมาทพลาดพลั้งกัน เนื่องจากความไม่จริงจังในศีลไม่สำรวมกายวาจาเพราะไม่ศึกษาศีลให้ลึกซึ้งไม่สังวรศีลให้จริงจังสูงยิ่งยิ่งขึ้น ไม่จริงจังในการศึกษาศีลให้ยิ่งยิ่งขึ้น พวกเราก็ยังมีศีลตื้นๆกันอยู่นะ มีข่าวมีอะไรเข้าหูอยู่ จึงผ่านพาให้ศีลข้อ3ถึง ขั้นสังฆาทิเศษ นะ กัน ก็ออกถมหมายถึงว่าเยอะเยอะแยะนะปกปิดกันไป หรือไม่ก็ไม่นำพาไม่ศึกษากันและที่สุดพระก็เลยปาราชิกกันเพราะศีลข้อ3ก็ยังละเมิดกันอยู่ โอ้โห เลวร้ายขนาดไหนศีลข้อ3ยังละเมิดกันเป็นข่าวกันประจำบ้างก็ช่วยกันปกปิดนะ รู้นะแต่ช่วยกันปกปิด ไม่สะดุ้งสะเทือนไม่ละอายบาปไม่เกรงกลัวกรรม นี้คือสภาพพระผิดศีล จากต้น เลย ผิดศีลจากต้นเลย เลยถึงเลวร้าย นะ <coughs> เงียบๆกรุณาเงียบ ศีลข้อที่4นั้นเป็นพระแล้วก็พูดโกหกกัน ก็ยังไม่เห็นว่าตนชั่ว เนื่องจากถือเสียว่า วินัยเอาโทษเพียงปาจิตตี ก็ปลงอาบัติท่องคำสวดก็เอา แก้เอา แค่ ท่องบาลีแก้นะ แก้เอาก็ประมาทกันอยู่อย่างนี้ไม่เกิดจิตวิญญาณเป็นยิ่งเป็นจริงไปได้เพราะรักษาศีลข้อนี้ตามนัยยะแห่งความเข้าใจเป็นเชิงของวินัยเป็นเชิงกฎหมายก็เป็นดังนี้ นะไม่เกิดธรรม ไม่ปฏิบัติธรรม เห็นเป็นวินัยสวดปลงๆกันไป เนื้อไม่ขาไม่ปลงได้หรอกเนาะ นะ ช่วย ถึงขั้นเลวร้าย นะ ไหนถึงไหนแล้วนะ ไม่เกรงกลัวกรรมนี่คือสภาพพระผิดศีลจากต้นเลยถึงเลวร้ายศีลข้อที่สี่ เป็นพระแล้วก็พูดโกหกกัน ก็ยังไม่เห็นว่าตนชั่วอันนี้พวกเรามีเหมือนกันนะ พูดโกหกกัน โดยยังไม่เห็นว่าตนชั่ว เนื่องจากถือเสียว่า วินัยเอาโทษเพียงปาจิตตีก็ปลงอาบัติท่องคำสวดแก้เอา นะปลงอาบัติแบบท่องบาลีไม่รู้เรื่องว่าถ้อย เนื้อหาเป็นยังไงนะท่องเป็นภาษาบาลีจบก็เอา พ้นแล้วจริงๆไม่ นะ ก็ประมาทกันอยู่อย่างนี้ไม่เกิดจิตวิญญาณเป็นยิ่ง เป็นจริงไปได้ เพราะรักษาศีลข้อนี้ตามนัยยะแห่งความเข้าใจเป็นเชิงของวินัยเป็นเชิงกฎหมายก็เป็นดังนี้แต่ถ้าเข้าใจศีลและปฏิบัติเพื่อรักษาศีลเพื่อก่อเกิดธรรมะ เพื่อการ สร้างความประเสริฐแก่ชีวิต แก่วิญญาณทั้งตนและของศาสนา เห็นไหมเห็นความสำคัญไหมเห็นความสำคัญของศีลไหม ขออ่านซ้ำนะแต่ถ้าเข้าใจศีลและปฏิบัติเพื่อรักษาศีล เพื่อก่อเกิดธรรม เพื่อการสร้างความประเสริฐแก่ชีวิต ยังไม่คิด ไม่ เขาไม่มีสำนึกไม่มีสำนึกจุดนี้เลย แก่วิญญาณทั้งของตน และทั้งของศาสนา ไม่สนใจ ทั้งที่ตัวเองมาเป็นผู้ที่จะต้องดำรงศาสนา เป็นเชิงกฎหมายก็เป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเข้าใจศีลและปฏิบัติเพื่อรักษาศีลเพื่อก่อเกิดธรรมเพื่อการสร้างความประเสริฐแก่ชีวิตแก่วิญญาณทั้งของตนและของศาสนาและทั้งของมนุษยชาติสังคมแล้วก็จะไม่เป็นเช่นนี้ ข้อศีลข้อที่ห้าพระมากมายก็ยังเสพติดกินมาสูบบุหรี่ก็ไม่มีปัญญารู้ว่านั่นคือของเสพติดมอมเมาอันมาจากรากเหง้าจิตที่ติดที่อยาก ที่จิตไม่เข้มแข็งพอที่จะละจะเลิก เห็นไหม หรือแม้แต่เสพติดเมาไม้ในอบายมุขอื่นๆเช่นดูมหรสพนะดูมหรสพกีฬาการละเล่นโทรทัศน์ยังมีการ ท่องเที่ยวบันเทิงมีเรื่องเริงรมก็ไม่รู้ตัวรู้ตนโดยเฉพาะมัวเมาในความเกียจคร้านเลี่ยงหลบการงาน ที่นี่มันซ่อน แฝงกันลึกอยู่ในจิตวิญญาณ ชนิดที่รู้มัน ได้ไม่ใช่ง่ายเลยก็ไม่เข้าใจไม่ละไม่เลิกหรือเลิกไม่ได้ละไม่ได้เพราะไม่ศึกษาศีลให้ดีให้ถ่องแท้และไม่ฝึกฝนปฏิบัติละเลิกกันให้จริงจังดังนี้เป็นต้น แม้ศีลแปดก็ไม่ได้มีผลบริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่มีประโยชน์อานิสงส์นะส่งเสริมให้พระสูงจริง นะไม่ได้ส่งเสริมให้พระสูงจริง สูงยิ่งขึ้นอะไรนักหนาเลยศีลข้อ6บ้างก็ปล่อยปละละเลยกินกันเรื่อยเจื้อยไปนะเลี่ยงบาลีตีความตามวินัยไปกันให้หย่อนยาน ประสาคนรู้มากเรียนมากคนฉลาดเฉลียวในเชิงวินัยในเชิงกฎหมายไม่ได้เข้าใจข้อปรามข้อห้ามเหล่านี้ในเชิงศีล ในเชิงธรรม เฮ้ยเป็นแค่วินัย ไม่ได้คิดเลยว่ามันเป็นศีลนะมันเป็นสิ่งที่จะต้องประพฤติปฏิบัติต้องตั้งใจศึกษาต้องทำให้ยิ่งขึ้นต้องรักษาให้ได้แต่เอาวินัยมา เอาละปรงพอแล้วพอแล้วฉันไม่ผิดโอ้ยไม่พ้นหรอกนะ จึงไม่มีเจตนางดเว้น พระนะเนี่ยนะโยมด้วยนะฝากโยมด้วยนะ อย่างภาคเพียรหรือซาบซึ้งอันใด ก็ย่อมไม่พยายามลดละสังวรมักน้อยสันโดษเพื่อเป็นตบะให้รู้หน้าตากิเลส เห็นไหมซึ่งพวกเราเน้นนักเล่นหนาให้เห็นสภาวะให้เห็นสภาวะ อกุศลแต่นี่ไม่เลย นะ ไม่เลยนะ จะได้หาวิธีลดละกิเลสจริงจังกันแท้จะได้บริสุทธิ์ศีลเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมบ้าง นี่ตีเลยว่าพระนี่ไม่ทรงศีลไม่ทรงธรรม นี่ขออนุญาตตีแรงนะวันนี้ นะ ออกพรรษาปวารณา ศีลข้อที่7ก็ทั้งคำไพเราะทำสำเนียงเสียงขับเสียงขับเสียเองกันให้ขรมนะพระที่ เคยดูทีวีนะโอ้ยออกเสียงอะไรก็ไม่รู้เขานะ อะไรก็ไม่รู้นะ นะ ศีลข้อที่7ก็ทั้งคำไพเราะทำสำเนียงเสียงขับเสียเองกันให้ขรมโดยไม่ไหวรู้ไม่สำเนียกไม่สังวรดอกไม้ดอกไร่ของหอมมีประดับประดากันตกแต่งกันให้พร้อมไปหมดมิได้เห็นเป็นเรื่องที่ผิด ที่เพี้ยน ที่ต้องศึกษาปรับปรุงแก้ไขให้เกิดคุณเกิดค่าแต่อย่างใด นะไม่ศึกษา ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดคุณค่าอะไร ศีลข้อ8ข้อ9ก็ครบครันนะโต๊ะใหญ่ตั้งต่างใหญ่ที่นั่งที่นอนใหญ่ประดับประดาหรูหราประคบประงมกันพรั่งพร้อมไปจนกระทั่งกุฏิใหญ่โรงเรือนใหญ่วิหารใหญ่ก่อสร้างไอ้โน่นไอ้นั่น กันให้ใหญ่ๆยิ่งยิ่งก็หลงไหลชื่นชมไปเสียแล้วนะเป็นวักเป็นเวรไม่รู้ตัวรู้ตนไม่เข้าใจกิเลสไม่เกิดอธิปัญญา ก็ไม่สามารถจะถึงธรรม ข้อที่ว่าธรรมใดวินัยใดเป็นไปเพื่อความมักใหญ่ธรรมนั้นวินัยนั้นไม่ใช่ของเราตถาคต พ่อท่านถึงได้ ชี้พระแรงมาก เขาก็โกรธโกรธโกรธเนี่ยเห็นไหม ศีลข้อ10นั้นไม่ต้องพูดก็ได้ พระส่วนใหญ่ก็ยังสะสมเงินทองแม้วินัยจะกำหนดว่า ถ้าไม่สละเงินทองออกจากตัวออกจากการเป็น ของตัวเสียก่อนก็ปลงอาบัติไม่ตกนะนี่สเคียปจิตตีนะ ยังคงเป็นพระไม่บริสุทธิ์กันอยู่นั่นแหละ พระที่ไม่บริสุทธิ์นะ โอ้คำนี้เจ็บนะ และยังคงสะสม อมไว้ไม่ขายอยู่นั่นเอง <laughs> โอ้พ่อท่านใช้คำนะ ก็ปลงอาบัติท่องสวดเป็นศีลพัตตุปาทาน นี่ กันไปเล่นๆหัวหัวอยู่เท่านั้น พ่อท่านตีเลยว่าพระเนี่ย ปฏิบัติกันแบบเล่นๆหัวหัว นะส่วนใหญ่จึงคือพระไม่บริสุทธิ์เพราะปลงอาบัติไม่ตกตามศีลตามวินัยนี่ ไม่ตกตามศีลตามวินัยที่ถูกต้องที่แท้จริง เห็นไหม เห็นไหม ข้อนี้ ฟังตรงนี้นะข้อนี้ตั้งแต่เริ่มบวช จนเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ตายคาผ้าเหลือง ก็เกลื่อนกลน แล้วอาบัติเช่นนี้มันพาวิบัติตามธรรมดาตามวินัยใดๆกันไป กันแค่ไหนผู้รู้ก็คิดคิดกันดูก็แล้วกัน นะ เรื่องเหล่านี้เมื่อพูดออกมาก็หาว่าส่อเสียดพระ ถ้าไม่พูดก็ไม่รู้ตัวรู้ตน ไม่รู้เรื่องถูกเรื่องผิดกัน ก็ต้องพูดกันให้เกิดประโยชน์บ้าง ใครจะกล่าวหาอาตมาเนี่ยหมายถึงพ่อท่านนะก็ยอมรับใครจะกล่าวหาก็ยอมรับแต่อาตมาย่อมรู้ดีในเจตนาที่จริงใจของอาตมาว่า อาตมา ย่อมไม่ได้มุ่งร้ายต่อพระสงฆ์ ต่อพระศาสนาแต่อย่างใด นอกจากประสงค์ดีปรารถนาดีต่อทุกผู้ทุกคน เพราะศาสนานั้นไม่ใช่ของเล่น ของจะประมาท ไม่ใช่ของที่จะมาประมาทที่หมิ่นแคลน จะเอาแต่ละละหลุมหลวมละละเลยละเลยไม่นำพานั้น ไม่สมควรอย่างยิ่ง โอ้ยทำกันเต็มหมดแต่พระดีๆก็ยังมีอยู่ มีนะไม่ใช่พระเลวหมด ใครจะหาว่าอาตมาเคร่งเครียดไป ดีกว่าอาตมา ถูกหาว่าย่อหย่อน เห็นไหม จะหาว่าโอ้โหทำไมมันจริงจังเคร่งเครียดอะไรกันนักหนา ว่ามาเถอะ ดีกว่าว่า พระโพธิลักษณ์ย่อหย่อนในศีลในธรรมในวินัย นี่เห็นความจริงใจของพ่อท่านไหม เพราะฉะนั้นโอ้ยคนนี่เข้าใจพ่อด่าพ่อหยาบคายอะไรต่ออะไร ท่านเจตนาบริสุทธิ์จริงๆนะทั้งต่อผู้นั้น ให้ปรับปรุงให้แก้ไข อย่าทำกันเล่นๆนะย่อย่อหย่อนหย่อนเล่นกันไปเอากัน ตามความพอใจสนุกอะไร โอ้ เนี่ยไม่ได้ใส่ร้ายอะไรเลยไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าอะไรเลยเพียงแต่ชี้ให้ถูกแยกผิดแยกถูกและชี้ข้อที่ควรแก้ไข เพื่อตัวเขาจะได้เจริญ ในธรรมมาบวชทำไมอ่ะ มาบวชเพื่อความเจริญในธรรมไม่ใช่มาบวชและเป็นพระย่อหย่อน พ่อท่านบอกเลยว่าตั้งแต่บวชไปจนทั้งเป็นอุปัชฌาย์ก็ จนตายไป จนตายไปก็ เป็นอย่างเงี้ยนะตายไปก็ ผิดศีลผิด ก็หยาบๆแบบนี้นะ ถึงไหนแล้วเพราะศาสนานั้นไม่ใช่ของเล่น ของจะประมาทหมิ่นแคลนจะเอาแต่ละละหลวมหลวมละเลยไม่นำพานั้นไม่สมควรอย่างยิ่งใครจะหาว่าอาตมาเคร่งเครียดไป ดีกว่าอาตมาถูกกล่าวหาว่าย่อหย่อน พวกเราก็ย่อหย่อน กระนั้นอาตมาก็ยังรู้ดีว่า แม้แต่ในคณะของอาต มาก็ยังเคร่งขึ้นได้อีกกว่านี้นักหนา เห็นไหมพอท่านติ่งมาแล้ว พอท่านรู้เหมือนกัน พวกเรา ยังย่อยังหย่อน ยังศิลปตุปาทานศิลปตปรามาสมีนาทั้ง แต่พระค่อนข้างดี เท่าที่อาตมาดูนะ ท่านรักษา นั่นอยู่ นะ กระนั้นอาตมาก็ยังรู้ดีว่าแม้แต่ในคณะของอาตมาก็ยัง จะต้องเคร่งขึ้นไป ให้ได้ยิ่งกว่านี้นักหนา ยิ่งยิ่งขึ้นนะ เท่านี้นั้นยังน้อยไป การเคร่งไว้หน่อยย่อมดีกว่าปล่อยให้หย่อนยานแน่ๆไม่รู้กันเลยจริงๆนะหรือว่า ศาสนาพุทธเสื่อมโทรมกันจนจะกู้ไม่ขึ้นแล้ว ขอย้ำคำนี้อีกครั้งหนึ่ง นะ ไม่รู้กันเลยจริงๆนะหรือว่าศาสนาพุทธเสื่อมโทรมกันจน จะกู้ไม่ขึ้นแล้ว วันนี้ขอถือโอกาสนี้ ชี้ นะชี้โทษ ชี้ข้อผิด นะ ชี้ข้อผิดด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะ ก็ พอสมควรแก่เวลาแล้วเนาะ ก็ขอเอวังไว้เพียงแค่นี้